บนโซเชียลมีการแชร์ว่าไม่ควรบังคับให้เด็กอนุบาลหรือวัยประมาณ 3 ขวบ เขียนหนังสือ เพราะโครงสร้างมือยังพัฒนาไม่เต็มที่ ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับหัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศเฉพาะทางพัฒนาการและพฤติกรรมเด็ก สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีกรมการแพทย์ ที่เขาแชร์ว่าไม่ควรบังคับให้เด็กอนุบาลเขียนหนังสือนี่จริงไหมครับ
เราไม่ควรบังคับให้เด็กอนุบาลเขียนหนังสือเลยเนี่ยเพราะว่าอันที่หนึ่งกล้ามเนื้อมือเขายังไม่พร้อม อันที่สองเนี่ยก็คือว่าส่วนใหญ่พัฒนาการของมือเนี่ยจะมาก่อนสมอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใช้มือทำงาน10นิ้ว สมองจะพัฒนา10ส่วนนะคะนี่พูดให้เข้าใจง่ายๆ ถ้าเขียนหนังสือเราต้องจับปากกาใช้มือ3นิ้ว สมองก็พัฒนาน้อยลง อันนี้ก็จะเป็นอันนึงที่ควรจะต้องระมัดระวัง
และถ้าเกิดบังคับให้เด็กอนุบาลเขียนหนังสือจะส่งผลอะไรต่อเด็กบ้างครับ
ก็หนึ่งพัฒนาการทางจิตใจแน่นอนกระทบแน่ เพราะว่าตามธรรมชาติของเด็กวัย 2-3 ขวบเขามีความเป็นตัวของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่แนะนำเลยว่าให้ไปจับมือเขาทำโดยการขู่เข็นบังคับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวัยอนุบาล ยกตัวอย่างเช่นวัยอนุบาล1ก็คือประมาณ3ขวบ ตามพัฒนาการในด้านการขีดเขียนเขาจะเขียนได้วงกลม ทีนี้ถ้าดูว่าตัวหนังสือภาษาไทยเนี่ยจริงๆเนี่ยมีหัวหมดทุกตัวเลยนะคะ ยกเว้นกอไก่กับทอทงที่ไม่มีหัว เพราะฉะนั้นจะเห็นเลยว่าเด็กที่เพิ่งเริ่มเขียนวงกลมได้ เขาจะไปเขียนโค้งโค้งงองอเป็นมอม้านอหนูยอยักษ์เนี่ยยากเกินไปสำหรับเขา ทีนี้พอยากเกินไปมันก็จะทำให้เขารู้สึกทำไม่ได้ รู้สึกไม่มั่นใจ
ถึงแม้เด็กวัยอนุบาลบางคนจะเขียนหนังสือได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเด็กทุกคนจะมีความพร้อมเหมือนกัน
เด็กจะมีพัฒนาการด้านต่างๆ แล้วเด็กแต่ละคนเนี่ยจะมีความถนัดต่างกัน หมอไม่ได้เถียงว่าจะไม่มีเด็กคนไหนทำไม่ได้เลย เด็กบางคนพร้อมทำได้จริงๆ คุณครูให้เขียนเขาเขียนได้ แต่ทีนี้เด็กที่โชคร้ายคือเด็กที่ไม่พร้อม แล้วผู้ใหญ่เข้าใจว่าเพื่อนวัยเดียวกันก็พร้อม หนูไม่พร้อมเนี่ยหนูช้าและ แต่จริงๆเนี่ยเด็กคนนี้เขาอาจจะพูดเก่งแต่ใช้มือไม่ค่อยเก่ง
แต่การเขียนในวัยอนุบาลนั้นก็เป็นไปได้
คือลักษณะการเขียนก่อน7ขวบเนี่ยเป็นไปได้ แต่ให้เขียนตามวัย3ขวบเขียนวงกลม4ขวบวาดรูปสี่เหลี่ยมได้ก็เก่งแล้ว5ขวบวาดรูปสามเหลี่ยมได้ก็เก่งแล้ว นี่เป็นขั้นตอนพัฒนาการของมือ จะเห็นว่าเราไม่ได้ห้ามในการที่ห้ามเขียนห้ามระบายสี แต่หมายความว่าไม่ให้เร่งเด็ก
ดังนั้นควรให้เด็กเขียนหนังสือเมื่อเด็กมีความพร้อม
แล้วให้เขาเขียนด้วยตัวเอง ตอนแรกเนี่ยอาจจะเป็น freehand ทีนี้พอเขาเริ่มคุมมือได้แล้ว ก็เขียนตามเส้นประได้ โยงเส้นจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งได้ แล้วทีนี้พอเขาพร้อมเนี่ยประมาณสัก 6-7 ขวบเนี่ยไอ้พวกตัวอักษรต่างๆ เขาก็จะเขียนได้ ที่สำคัญเขาจะเขียนด้วยความมั่นใจและเขียนอย่างมีความสุขว่าเขาสามารถทำได้เอง
คุณหมอบอกว่าการใช้มือในช่วงวัยอนุบาลเป็นสิ่งจำเป็นในการพัฒนาสมอง
ถ้าพูดในแนวกว้างออกไปก็คือว่าการใช้มือเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็น เพราะว่าถ้าใช้มือเยอะมันก็จะส่งสัญญาณไปที่สมอง สมองก็เจริญเติบโต
ซึ่งสามารถฝึกได้จากกิจกรรมในชีวิตประจำวัน
แต่การใช้มือเนี่ยอาจจะเป็นปั้นดินน้ำมันเล่นดินเล่นทรายนะฉีกกระดาษตัดแปะนะช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านบิดผ้าหนีบผ้าอย่างเงี้ยกรอกน้ำหมุนขวดอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นการใช้มือที่ถูกต้องแล้วก็จริงๆเนี่ยมันจะสามารถที่จะฝึกในชีวิตประจำวันได้
คุณหมอพูดถึงกิจกรรมการใช้มือที่เด็กวัย 3 ขวบควรจะทำได้
เด็ก3ปีควรจะติดกระดุมได้การติดกระดุมนะคะคือการใช้มือ2มือที่ทำหน้าที่ไม่เหมือนกันซึ่งจะเป็นพื้นฐานในการเขียนหนังสือในตอนขึ้นชั้นประถมนะคะนี่คุณพ่อคุณแม่บางท่านไม่ทราบก็จะติดกระดุมให้ลูกอย่างเดียวทั้งๆที่จริงๆเนี่ยวัย3ขวบควรจะติดกระดุมเสื้อเม็ดใหญ่ๆประมาณเนี้ยของตัวเองได้แล้ว
แต่สรุปแล้วที่เขาแชร์ว่าไม่ควรบังคับให้เด็กในวัยอนุบาลเขียนหนังสือนี่เป็นยังไงครับ
แชร์ต่อได้มือและจิตใจนะคะยังไม่พร้อมแต่ก็วงเล็บไว้นิดนึงว่าอันนี้ไม่ใช่สำหรับเด็กทุกๆคนอยากให้เริ่มเขียนหนังสือเมื่อเด็กพร้อมการบังคับเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ
การให้เด็กทำกิจกรรมที่เหมาะสมกับวัยจะส่งผลดีต่อพัฒนาการของเขามากกว่านะครับ พบกับชัวร์ก่อนแชร์ Membership พื้นที่ใหม่ที่ให้คุณเรียนรู้ตรวจสอบ ถามตอบ สนับสนุน และใกล้ชิดกันมากขึ้น พบกันที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ มีวิจารณญาณก่อนเชื่อ มีสติก่อนแชร์
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม